ว้าว สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลย โอเคครับ วันนี้มาบุกสวนของคุณตานะครับ โอ้ เหลือบมาเห็นต้นนี้สวยงามมากครับ เป็นตระกูลว่านนะครับ ว่านเสน่ห์จันทน์ ซึ่ง ไม่น่าจะผิดพลาดอะไร <laughs> ตัวนี้น่าจะเรียกว่าเสน่ห์จันทร์ดำนะครับ โอ้โห ดูสิครับ กอแบบ เบียดกันเยอะเลยครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสขอคุณพ่อนะครับ ขอคุณตาเอาไปปลูกที่บ้านสักต้นมา เดี๋ยวมาดูวิธีการแยกนะครับ วิธีการขยายพันธุ์ของ กลุ่มต้นเสน่ห์จันทน์นะครับ ไม้ตระกูลนี้เป็นไม้ที่ค่อนข้างที่ จะขยายพันธุ์ง่าย เห็นไหมฮะ สังเกตว่า ถ้าเราปล่อยให้เขาโตโดยที่ไม่มีการแยกนะครับ ตาเขาก็จะแทงออกมาเป็นหน่อนะครับ ทีนี้วิธีการขยายก็มีทั้งการ ตัดยอดนะฮะ ตัดยอด ตัดลำต้น ปักชำนะครับ ส่วนนี่เลย พี่ได้เห็นต้นนี้ละนะครับ ก็ สามารถ ตัดนะครับ ตัดบริเวณโคนตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวรากตรงนี้เราก็เอาไปชำได้นะครับ จะชำน้ำไว้ก่อนก็ได้ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากมายเลยครับ ใช้มีดหรือกรรไกรก็ได้นะฮะ เรียบร้อย นี่ครับ ลำต้นสวยงาม เรียบร้อยครับ
จบวิศวะ
ไปทำต้นไม้ไง
รากออกมาทำให้ปุ๋ยไส้เดือน โอ้โหได้เดือน
แต่รวย
ใช่ใช่ใช่ครับ
เดือนนะเนาะ
ทุกวันนี้อะไรเกี่ยวกับต้นไม้เป็นเงินเป็นทอง นี่ครับ
คนที่จบวิศวะไปทำไร่ทำนั่นเยอะแยะไป
วันนี้
ไม่เอา
เขามีที่อ่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ซื้อที่ปลูกทำไอ้ไส้เดือนหมัก ไอ้เพาะไส้เดือน
เด็กคนที่มาวานเนี่ยที่มันขายเก้าอี้นะ
เขาบอกต่อไปก็ได้เป็นล้านอ่ะเดือนนึง
ครับ
เดือนนึงก็ได้เป็นล้าน
เดี๋ยวพ่อใบยังไม่ต้องมือแล้ว
โอเค
หาลูกน้องหาอะไรมาด้วย
คือ มันแบบอะไรอ่ะ จบวิศวะไฟฟ้าน่ะ
ครับผม
ที่มันทำเก้าอี้อ่ะอยู่ขอนแก่นน่ะ แย่เนี่ยนอนนี่
เพื่อนๆสังเกตไหมครับตอนที่พี่เลนตัดมาเนี่ยลำต้นเขายาวดังนั้นเนี่ยเวลาเลือกปลายหรือยอดเนี่ยแนะนำว่าให้ทิ้งไว้นะฮะสัก 2-3 ข้อสังเกตจากตาก็ได้เนี่ย จะมีรากอยู่เราไม่ควรจะตัดอ่อนจนเกินไปเนาะทีนี้ส่วนวิธีการชำเนี่ยฮะชำน้ำไว้ก็ได้แบบนี้ ในส่วนที่ยอด ทีนี้ส่วนที่เป็นข้อนี่ครับคุณตาช่วย ทาปูนแดงนะครับเพื่อป้องกันเชื้อราแล้วก็จะสังเกตว่าในแต่ละข้อเนี่ย จะต้องมีหนึ่งตาแบบนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่อยาก จะทิ้งไว้สัก2ตาต่อ1ท่อนก็ได้ครับไม่ผิดกติกา แต่นี่พี่เลเอา1ท่อน1ตาไปเลยเพราะว่าจะได้เพิ่มจำนวนนะฮะเพิ่มจำนวนในการขยายพันธุ์ เดี๋ยวเสร็จจากขั้นตอนนี้เราก็หาเครื่องปลูกเป็นมะพร้าว ขุยมะพร้าวก็ได้นะครับขุยมะพร้าวหรือพีทมอส 100% ก็ได้นะแล้วก็ใส่กล่องหรือใส่กระถางไว้เสร็จแล้วก็ไปอบควบแน่นครับ อันนี้คือวิธีการขยายพันธุ์ของ ไม้ตระกูลเสน่ห์จันทน์นะครับ
อยู่นี่ตัวนี่ตัว นี่ตัว
นี่ครับเพื่อนๆพื้นที่สวนหน้าบ้าน เล็กๆนะครับแต่ว่ามีการจัด ต้นไม้ให้ครบองค์ประกอบ ก็ดูสวยงามแล้วก็ร่มรื่น นะครับบรรยากาศเช้าๆรดน้ำต้นไม้ไปจิบกาแฟไปนะครับ ต้องขอบคุณคุณตามากๆเลยนะครับวันนี้ให้ต้นไม้พี่เลเอาไป ขยายพันธุ์ที่บ้านต่อนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยที่ติดตาม หวังว่าคงได้รับความสุขจากการปลูกต้นไม้แล้วก็ชมคลิปวันนี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ